หมอคะ เพิ่งไปทำเครื่องยกกระชับกับผิวชั้นบนมา แต่ผลมันอยู่ได้ไม่นานเลย แบบนี้แปลว่าเครื่องไม่ดีหรือเปล่า
อยากให้ทุกคนคิดตามนี้นะครับผิวชั้นบนของเรานะครับให้นึกง่ายๆเป็นเหมือนป้อมปราการผิวของเราแล้วกันเวลาที่มันเจอในเรื่องของมลภาวะต่างๆผิวชั้นบนเราเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นตัวป้องกันแล้วก็ absorb พวกกลุ่มนี้ก่อนเนาะทำให้ผิวของเราเนี่ยเสื่อมง่ายๆหรือไม่ว่าจะเป็นการแบบเสียดสีแรงๆเช่นเราแบบบางทีล้างหน้าแรงๆอย่างเงี้ยทำให้คอลลาเจนของเราเสื่อมค่อนข้างง่ายกว่าในผิวชั้นลึก
แล้วทำไมผลลัพธ์ถึงอยู่ได้ไม่นาน
เครื่องกลุ่มเนี่ยครับเวลาที่เรายิงกลุ่มที่เป็นกระตุ้นผิวชั้นตื้นๆเนี่ยครับเป็นการทำให้ตัวคอลลาเจนในผิวชั้นบนๆของเราเนี่ยมีการสร้างขึ้นมาเนาะแต่เมื่อเวลาที่เราเจอมลภาวะต่างๆนะครับทำให้ผิวข้างบนเนี่ยมีการเสื่อมก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราต้องการจะ maintain ผิวชั้นบนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราแค่แบบกระตุ้นแค่ปีละครั้งเนาะพวกนี้ต้องมีการ maintain ที่หลายรอบมากกว่าเช่นประมาณแบบ สามถึงสี่ รอบหรือประมาณ สองถึงสาม รอบในแต่ละปีซึ่งจริงๆก็ถ้าเราเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นการกระตุ้นคอลลาเจนชั้นลึกอย่างเช่นโปรแกรม Ulthera นะครับซึ่งโปรแกรม Ulthera เนี่ยเป็นการกระตุ้นที่ชั้น SMAS ซึ่ง SMAS ให้นึกง่ายๆว่าอยู่เหนือกล้ามเนื้อเนาะซึ่งมันลึกลงไปมากๆแบบประมาณในแต่ละคนเนี่ยแล้วแต่อาจจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่จุดห้า มิลซึ่งตัวนี้เป็นชั้นที่มันโดนโจมตีหรือว่าโดนกระทบจากพวกกลุ่มมลภาวะต่างๆน้อยทำให้ผลลัพธ์จากการยิงโปรแกรม Ulthera เนี่ยอยู่ได้นานกว่าไม่ใช่ว่าเครื่องกระตุ้นคอลลาเจนชั้นบนไม่ดีนะครับที่ทำให้ผลอยู่สั้นเนื่องจากเรามีในเรื่องของมลภาวะต่างๆทำให้ผิวข้างบนเนี่ยมีอาการเสื่อมไวมากกว่าในพวกกลุ่มผิวชั้นล่างหรือชั้น SMAS นะครับซึ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ในการกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยหลายรอบมากกว่าในรอบปีหนึ่งแต่จริงๆข้อดีของการทำผิวชั้นบนนะครับจริงๆมีข้อดีก็ทำให้เรื่องของ texture ผิวดีขึ้นด้วยแล้วก็หน้ารวมๆดูเด็กลงนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยครับมีกลุ่มเครื่องที่กระตุ้นผิวชั้นบนนะหลายตัวมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกโปรแกรม Oligio X โปรแกรม Retouch Pro หรือว่าในพวกกลุ่ม texture ผิวตื้นๆเลยอย่างโปรแกรม Pico ก็ยังช่วยได้โดยสรุปนะครับเวลาที่เราทำเครื่องกระตุ้นผิวชั้นบนเนาะที่ผลอยู่ไม่นานเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเครื่องไม่ดีแต่ว่าจริงๆอ่ะอยู่ที่จุดประสงค์ที่เราต้องการ maintain แล้วก็กระตุ้นบ่อยๆเพื่อให้ผลอยู่ยาวนานและก็ต่อเนื่องครับซึ่งถ้าสำหรับใครนะครับที่ตอนนี้มีปัญหาเนาะในเรื่องของความหย่อนคล้อยต่างๆหรือว่าเริ่มรู้สึกว่าหน้ามันมีความห้อยลงมาไม่รู้ว่าจริงๆปัญหาเป็นที่ตรงไหนนะครับจริงๆเวลาที่เราต้องการจะปรับรูปหน้าหรือว่าการยกกระชับนะครับเราจะดูทั้งสองชั้นด้วยกันเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวผิวชั้นบนก็ดีนะครับหรือว่าเป็นพวกกลุ่มที่เป็นตัว SMAS เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้เครื่องในการ combine กันได้ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับในแต่ละเคสแล้วก็ในแต่ละปัญหาที่เจอนะครับเพราะฉะนั้นนะสำหรับใครที่มีปัญหาอยู่แล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเหมาะกับอะไรนะครับสามารถมาปรึกษาแพทย์ทุกคนได้ที่ DSK Clinic ได้เลยครับ